ดูเลยครับ
ปูครับ นี่อะครับ
ว้าว นี่ปูที่ธารน้ำตกใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้โห ลองจับออกมาสิครับ ระวังมันตายนะครับ ค่อยๆจับนะครับ
ตายแล้วเหรอครับ
ไม่ตายครับ มันอยู่นิ่งๆครับ ว้าว หายไปเลยครับ
อยู่นี่ครับ
โอ้ เธอจับได้ไหมครับ
พ่อ ไม่หรอครับ
เดี๋ยวพ่อจับใส่มือให้นะครับ
อะไรอะครับ
อะไรก็ไม่รู้แล้วครับอันนั้นนะครับ
คนลุง กระดองครับ
กระดองปูเหรอครับ
ครับ
โอ้ นี่ปูเยอะนะครับ สมบูรณ์มากเลยนะครับ
ครับ
เทลเจอไปกี่ตัวแล้วครับตอนนี้ครับ
สามแล้วครับ
3 ตัวแล้วเหรอครับ ว้าว
เอา no ตัวอะไร
ไหนล่ะ อ๋อ สงสัยจะแมลงครับ อ่ะ เทลครับ ว้าว ระวังมันร่วงนะครับ
มันบาดเจ็บอะ
มันบาดเจ็บแล้วครับ โอ้ เราปล่อยมันสู่ธรรมชาติไหมครับ ปล่อยคืนไปเลยครับ เย
สวัส้ดี
บ๊ายบาย สุดๆ